สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุมทุกคนครับ มื้อนี้พา FC มาทำบุญครับผม มื้อนี้ อีหลาก็แสดงเมื่อคืนแสดงอยู่ อุดรนะครับ ส่วนมื้อแลงก็ อยู่บุรีรัมย์นะครับ มื้อนี้ก็ได้ได้พา FC อีหลา FC อุ๋งอิ๋งนะครับ แวะมาทำบุญที่วัดบางโฉลง อำเภอบางพลีครับเอาบุญมาฝากกันครับ สาธุด้วยครับ ใกล้เลขจะออกแล้วสาธุออกครับ นี่ครับ พาย่างเบิ่งพระพุทธรูป อยู่วัด บาง วัดวัดบางโฉลงครับ เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ อยู่เขตอำเภอบางพลีครับ อยู่ใกล้ๆวัดหลวงพ่อโตนะครับ ผมจะพาเดิน ดูครับสาธุสาธุนำกันเด้อพี่น้อง ลำลำเรื่อยๆ FC สาวน้อย FC อีหลาอุ๋งอิ๋งครับ ลำลำเรื่อยๆนำกันครับ สาธุเอาครับ สาธุเอา นี่จะเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อเชียงแสนนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเชียงแสนสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นหลวงพ่ออู่ทอง อันนี้เป็นหลวงพ่ออู่ทองนะครับ สาธุสาธุด้วยกันครับ เอาบุญมาฝาก FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ครับ สาธุเอานำกันนะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปนะครับ เป็น นางทองใบ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นคนสร้างนะครับ นี่ครับผมพาดูไปเรื่อยกับสาธุไปนำครับ กดคอมเมนต์คำว่าสาธุด้วยครับ เด้ออันนี้หลวงปู่ทวดครับ นี่หลวงปู่ทวดสาธุเอาครับคอมเมนต์เข้ามาครับ กดไลค์กดแชร์ไปเลยกดไลค์กดแชร์ครับก็ ให้ บุญรักษานะครับมีโชคมีลาภ สิ้นเดือนนี้นะครับมีโชคมีลาภ ลำลำเลยทุกคนครับ คอมเมนต์เข้ามาว่าคำว่าสาธุด้วยครับ เด้อ อันนี้หลวงปู่มั่นนะครับ อันนี้หลวงปู่มั่นครับนี่หลวงปู่สาธุเอาครับพี่น้องสาธุเอา ผมก็พาดูไปทีละหลวงพ่อนะครับ สวยงามมากครับแต่ละหลวง นี่หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ นี่เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ อันนี้ เป็นพระยืนนะครับ พระยืนแล้วก็เป็นพระพุทธรูป องค์สวยงามนะครับ สาธุเอาเด้อพี่น้องสาธุนำกันครับ สาธุนำกัน วัดบางโฉลงนอกนะครับ อยู่เขตอำเภอบางพลี ครับ สาธุออกครับลำลำรวยๆทุกคนครับ FC ครับ FC อีหลาน้อยเฮาเอาบุญมาฝากครับมื้อนี้ผมเอาบุญมาฝากพาพี่น้อง มาไหว้พระกันครับไหว้พระผ่านออนไลน์ด้วยครับนี่เอ่อคอมเมนต์เข้ามาคำว่าสาธุครับร่ำรวยทุกคนครับ สิ้นเดือนนี้ขอให้ถูกหวยถูกเบอร์นะครับเด้อ ให้ร่ำรวยทุกคน เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยครับ หน้าที่การงานรุ่งเรือง มีแต่ความประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางตลอดกาลนะครับ ตลอดไปนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้จะเป็น นี่จะเป็นหลวงพ่อโตครับ หลวงพ่อโตครับ สาธุเอาครับพี่น้องสาธุเอา นี่เป็นหลวงพ่อโตนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ บรรยากาศอยู่วัดนะครับ วัดบางโฉลงนอก อำเภอบางพลีครับ นี่ครับ อุ้ยพ่อ FC พอดีครับนี่ใส่เสื้อ ใส่เสื้ออิหยังเนี่ย บุญผลา บ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งบุญอุ้ยพ่อ FC พอดี มาเฮ็ดบุญบ่ อ๋อ FC เพิ่นมาไหว้พระอ๋อสวัสดีครับ อ๋อเพิ่นไหว้พระอยู่นะครับโอ้ยตายขอโทษหลายๆ สวัสดีครับ มี FC บ่ครับนี่ใส่เสื้อเห็นใส่เสื้อครับขอถามหน่อยหนึ่งได้บ่ครับ อันนี้ได้เสื้อมาจากไผครับ มื้อเพิ่นไปแจกบ่
อ๋อจ้า
อยู่อยู่ขอนแก่นเหรอ
จ้า อยู่ขอนแก่นจ้ะ
อ๋อนี่เอาอันนี้นี่อันนี้พักอยู่แถวใดครับนี่
โอ้ อยู่สมุทรปราการนี่ล่ะจ้ะมาทำบุญ
อ๋อเดินทางไปให้กำลังใจน้องมื้อนั้นบ่
จ้า แม่น
ได้เสื้อมา
ได้เสื้อมา
อ๋อมื้อนี้มาเฮ็ดบุญบ่ครับ
จ้า มาทำบุญจ้ะ
อืม
ทำบุญ ขอให้ลูกมีความสุข มีโชคมีลาภล่ะจ้า
อ๋อพอดีอันนี้ครับ FC พ้อเพิ่นพอดีครับก็เลยขอถามเพิ่นนะครับเดี๋ยวผมสิพาโอเคครับขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวผมจะพา เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับ บรรยากาศ อ๋อผมก็ไล่ไล่ สาธุไปนำกันครับคอมเมนต์เข้ามาสาธุสาธุนะครับร่ำๆรวยๆร่ำๆรวยๆทุกคนครับ นี่บรรยากาศการทำบุญนะครับ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อบุญมีนะครับเนี่ย ผู้ใดบ่เคยเห็นนะ สาธุไว้ครับสาธุกดคอมเมนต์เข้ามาสาธุร่ำรวยร่ำรวยสาธุร่ำรวยร่ำรวย นี่ นี่ข้างหน้าจะเป็นที่ไหว้ครับ วัดบางฉลงนะครับ นี่เป็นวัดบางฉลง บางฉลงนอกครับ วัดบางฉลงมีสองบางฉลงครับ บางฉลงนอก บางฉลงในนะครับ มีบริจาคโลงศพนะครับเนี่ย มีบริจาคโลงศพ ก็มี นี่ครับที่ตั้งเหรียญรอยพระพุทธบาทนะครับ สาธุเอาเด้อพี่น้องมื้อนี้พามาเฮ็ดบุญครับ ผู้ใดบ่มีเวลาไปทำบุญนำวัดนำหยังกะ เนี่ยผมก็พามาครับ กดคอมเมนต์คำว่าสาธุก็ได้บุญแล้วพี่น้อง นี่ครับ พระมรกตครับ สวยงามครับ สาธุเอาสาธุร่ำรวยร่ำรวยสาธุใกล้สิ้นเดือนแล้วสาธุเอาเด้อครับพี่น้อง มาพระมรกตแก้วครับ
ทำแต่สังฆทานจะทำภาวนา
ครับ ลง นะครับ
นะครับ อ้าว
สวยงามครับ
ซ้ายมือออกซ้ายนะตรงกลาง
พระมรกตแก้วนะครับ สาธุเอาเด้อพี่น้องสาธุนำกันนะครับ พระแก้วมรกตครับ เป็นเป็นพระแก้วมรกตนะครับ
ขึ้นมานั่งรอข้างหลังก่อน
สาธุสาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยทุกคน เอฟ ซี ร่ำรวยทุกคนครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ เงินทองไหลมาเทมามีโชคมีลาภตลอดไปตลอดกาลทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็กดคอมเมนต์เข้ามาคำว่าสาธุสาธุนะครับ โอเคครับท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดปัก ปักตะไคร้นะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง วุฒิเจริญทรัพย์ด้วยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ